ค่ะ ถ้าจะย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นก็คงต้องเริ่มต้นด้วยโครงการให้ความรู้โรคเบาหวาน ที่ท่านอาจารย์ชนิกาตู้จินดา อาจารย์วรรณีนิธิยานันท์อาจารย์สุนทรตันทนันท์ได้ริเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 1989 นะคะ โดยการจัดอบรมการให้ความรู้พยาบาล และบุคลากรสาขาวิชาชีพในกรุงเทพมหานคร และใน1ปีหลังจากนั้นนะคะ ก็จัดเป็นค่ายเบาหวานศิริราช เราได้เห็นชีวิตของผู้ป่วยเบาหวานในเด็กและวัยรุ่นที่มีอายุตั้งแต่ 5 ขวบจนถึงวัยเริ่มทำงานนะคะ ประมาณ 25-30 คนเข้าร่วมอยู่ในกิจกรรม 5 วัน 4 คืนนะคะ การเห็นชีวิตของผู้ป่วยเบาหวานทำให้เราเข้าใจแล้วก็เข้าถึงชีวิตของผู้ป่วยเบาหวานจริงๆนะคะ ยิ่งกว่าการอ่านหนังสือ chapter ใน textbook ต่างๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเมื่อมีโอกาสได้เข้ามาทำงานเรื่องของจัดการค่ายเบาหวาน เราก็เลยได้พัฒนาค่ายเบาหวานศิริราช เป็นค่ายเบาหวานชนิดที่ 1 ในผู้ป่วย ค่ายเบาหวานสำหรับผู้ปกครอง ค่ายเบาหวานสำหรับทีมสาขาวิชาชีพ ที่เราเรียกว่าค่าย 3 in 1 Integrated for Diabetes Care และพัฒนาจนมาถึงปัจจุบันนะคะ อาจารย์ต่อมไร้ท่อ ในศิริราชและบุคลากรที่ดูแลเกี่ยวกับเบาหวาน เราก็ได้มีส่วนร่วมเข้าไปทำงานในค่ายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้พวกเราเข้าใจกันว่าการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเพื่อให้มีความสุขอย่างเป็นองค์รวม และสามารถใช้ความรู้ ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยจำเป็นที่ผู้ป่วยจะต้องมีความรู้แล้วก็มีทักษะต่างๆ แล้วก็มีทีมสาขาที่เป็นโค้ชให้กับผู้ป่วยในช่วงแต่ละจังหวะของชีวิต จึงทำให้ นำพาให้เราเมื่อมีโอกาสเราก็เลยมาทำโครงการ และนำมาสู่การมีศูนย์เบาหวานในปัจจุบันนะคะ และการพัฒนาของศูนย์เบาหวานในปัจจุบันเราจึงพัฒนาในเชิงที่สร้างองค์ความรู้และทักษะต่างๆ และ skill ในทุกๆเรื่องรวมทั้งเรื่องของทางด้านจิตใจให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะ และนำพาซึ่งทำให้เราก็เป็นต้นแบบ ในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ในปัจจุบันค่ะ
การที่ศูนย์เบาหวานได้ก่อตั้งขึ้น โดยมีวิสัยทัศน์ที่จะให้การดูแลผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีสุขภาวะ การว่ามีสุขภาวะหมายถึงไม่ใช่ผลเลือดดีอย่างเดียว แต่คนไข้เองก็ต้องมีความสุขด้วยนะครับในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโรคเบาหวาน การจะทำให้เกิดวิสัยทัศน์บรรลุวิสัยทัศน์ที่กล่าวมาเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการวางแผนใหม่จึงต้องมีการรวมทำเป็น multidisciplinary care team นะครับแล้วก็มีวางแผนการจัดการ โดยเราใช้ เรื่องของ balance scorecard นะครับ ในแง่ของ 4 ด้านนะฮะก็คือ 1 มองว่า internal and growth เนี่ย คือบุคลากรเราจะพัฒนาศักยภาพหรือทักษะอะไรที่สำคัญในการที่จะทำให้ ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย เราสามารถ empower เขาให้เขามีชีวิตอยู่กับโรค แล้วก็บริหารจัดการตัวเองได้นะครับ ในแง่ของ internal process ในกระบวนการจัดการเนี่ยเราจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงอย่างไร ที่ให้เกิดการเชื่อมโยง การดูแลผู้ป่วยเบาหวานแบบครบวงจร เพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถเข้ามาในทุกๆส่วนได้นะครับ และประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของ finance ซึ่งว่าจะทำอย่างไรให้มีความยั่งยืนนะครับในแง่ของทางการเงินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่ง ผู้ป่วยกลุ่มเดียวอาจจะไม่ใช่เป็นเป้าหมายอย่างเดียวละ จะต้องพูดถึงหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องที่ร่วมดูแลผู้ป่วยเบาหวานทั้งประเทศนะครับ เมื่อเราบอกว่าเราเป็นศูนย์ความเป็นเลิศเนี่ย เราจะต้องมีผู้ที่มาประเมินและบอกเราไม่ใช่เราเป็นคนบอกเองว่าเราเป็นเลิศนะครับ จึงเป็นที่มาของการที่เราขอให้มีการ certify เรียกว่า disease specific certification เกิดขึ้นครับ
ในเรื่องของการดำเนินงานพัฒนางานเบาหวานในโรงพยาบาลศิริราชนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ปี 2014 ที่เรามีโครงการที่เรียกว่าศิริราช Collaborative Framework for Diabetes Care นะครับ เราเริ่มจากการระดมความคิดเห็นนะครับจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเรื่องของการบริการนะครับ การวิจัยหรือเรื่องของการศึกษานะครับ หลังจากนั้นเราเอา Input ทั้งหมดนะครับไปนำเสนอแก่ผู้บริหารนะครับ จนเกิดมีการจัดตั้งคณะอำนวยการ คณะดำเนินการ และคณะทีมงานเบาหวานศิริราชเกิดขึ้นนะครับ เพื่อ วางในเรื่องของกลยุทธ์นโยบายต่างๆนะครับ เพื่อให้ตอบสนองทั้ง 3 ภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการ ด้านการศึกษาและการวิจัย ในแง่แรกนะครับคือด้านของการศึกษานะครับเป็นการพัฒนาในเรื่องของคนนะครับก็คือเราเริ่มจากการที่เรามีจัดตั้งเป็น Certified Diabetes Educator Program นะครับตั้งแต่ปี 2017 นะครับเพื่อทำให้การดูแลเบาหวานของเราไปในทิศทางเดียวกันนะครับในแง่ที่ 2 ก็คือเรื่องของ Service นะครับเกิดจากการที่ว่าเรามีการรวมทีมแบบสหภาควิชา สหสาขาวิชาชีพนะครับดำเนินการเป็นทั้งหมด 5 area ตั้งแต่เรื่องของเบาหวานผู้ใหญ่นะครับคือ Diabetes Medicine Care Team นะครับ Pediatric Diabetes Care Team เรื่องของ DM Foot Care Team นะครับ DM Diabetic Retinopathy Care Team แล้วก็ DM in Pregnancy Care Team เพื่อตอบสนองในเรื่องของการบริการให้ครบทุก area ในการดูแลรักษาในศิริราชนะครับ ส่วนถัดมาก็คือเราจัดตั้งเรื่องของ DM Center นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการ fulfill ในเรื่องของการทำเรื่องของ DM Screening Complication เรื่องของการให้บริการเรื่องของ Diabetic Self Management Education and Service นะครับ รวมถึงการทำ Diabetic Registry นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของ Research นะครับเรามีทีมนำทางด้านของ Research ซึ่งมองภาพรวมในแง่ของ Clinical Research Basic Research รวมถึง Community Research ต่างๆนะครับเพื่อนำเอา Research มาใช้ในการพัฒนา Service นะครับทั้ง 3 ด้านนี้เองนะครับก็เป็นกลยุทธ์หลักที่เราใช้ในการดำเนินงานเบาหวานศิริราชก็คือบูรณาการ 3 พันธกิจ การที่เรามีทีมนำนะครับเบาหวานศิริราชในการวางแผนให้เป็นทิศทางเดียวกัน และส่วนที่ 3 คือดำเนินการแบบ collaboration เป็น multidisciplinary นะครับฟังในทุกๆระบบนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยรากฐานในการดำเนินงานของระบบงานเบาหวานศิริราชครับ
สำหรับภาพรวมนะคะในการขอ DSC ภายหลังจากที่เราได้รับเรื่องจากทางสรพนะคะ ทางทีมนำเบาหวานร่วมกับงานพัฒนาคุณภาพแล้วก็ศูนย์เบาหวานนะคะ เรามีการจัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการขอ DSC มีการทำวาง Action Plan ร่วมกับกำหนดไทม์ไลน์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้ดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มีการติดตามประชุมเป็นระยะเพื่อทราบถึงปัญหาอุปสรรค รวมทั้งมีการทำ SWOT analysis ค่ะ เพื่อวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน identify gap แล้วก็หาวิธีการในการที่จะปิด gap นะคะ มีการเขียน driver diagram รวมทั้งส่งเสริมให้แต่ละทีมนะคะทำ CQI ตัวอย่างเช่น การคัดกรองเบาหวานจอตาโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ของภาควิชาจักษุ หรือการคัดกรองเบาหวานหลังคลอดนะคะของผู้ป่วยที่มี GDM ในระหว่างตั้งครรภ์ของภาควิชาสูติศาสตร์นะคะ หรือว่าการประเมินภาวะสุขภาพจิตและพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ป่วยเบาหวานวัยรุ่นของภาควิชากุมารเวชศาสตร์นะคะ นอกจากนี้อีก part ที่สำคัญคือเรื่องของข้อมูลค่ะ เรามีการรวบรวม KPI ของหน่วยงานต่างๆ ที่มีอยู่เดิม มีการขอข้อมูลภาพรวมจากโรงพยาบาลจากทางฝ่าย IT นะคะ ซึ่งโดยรวมค่ะเนี่ยก็เป็นภาพรวมในการขอ DSC ของทางทีมเบาหวานค่ะ
ในบทบาทของฝ่ายการพยาบาลก็จะดำเนินการตั้งแต่การจัดทำ flow care process นะคะ การกำหนดตัวชี้วัดนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้มีการทำนวัตกรรม แล้วก็โครงการพัฒนาคุณภาพนะคะสำหรับอีก 2 บทบาทที่ได้รับมอบหมายก็คือในบทบาทในระดับของโรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นในทีมคณะทำงาน ส่งเสริมเรื่องของการดำเนินงานของศูนย์บูรณาการความเป็นเลิศทางการแพทย์ทั้งหมด 15 ศูนย์นะคะ ซึ่งเบาหวานก็เป็นหนึ่งในศูนย์นั้นนะคะ เราได้เข้าไปร่วมในการทบทวน vision mission แล้วก็การจัดทำ strategic planning นะคะสำหรับบทบาทในระดับคณะภายใต้นโยบายของท่านรองคณบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพนะคะ ที่เข้าไปดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมของศูนย์เบาหวานในการขอรับรอง Disease Specific Certification การดำเนินการของ Disease specific certification เนี่ยเป็นการทำให้ศูนย์ได้มีการทบทวนตัวเองนะคะว่าสิ่งอะไรที่ศูนย์ทำได้ดี แล้วก็อะไรที่เป็นโอกาสพัฒนา แล้วการเข้ามามีผู้เยี่ยมภายนอกเนี่ย ก็เหมือนเป็นกระจกนะคะทำให้ส่องในด้านหลังนะคะให้ครอบคลุมมากขึ้น การเข้าไปร่วมดำเนินการก็พบว่าจริงๆแล้วศูนย์เบาหวานแต่ละทีมเนี่ยมีความเป็น expert content นะคะมีทั้ง tacit knowledge แล้วก็ explicit knowledge อยู่ในตัวนะคะแต่เราเข้าไปเชื่อมโยงทำให้เกิด การบูรณาการขึ้นนะคะภายใต้กรอบของเครื่องมือคุณภาพนะคะที่เราเรียกว่า EI 3O ประเด็นสำคัญที่เราช่วยไปดำเนินการในการขับเคลื่อนแล้วทำให้ศูนย์เนี่ยเกิดความเชื่อมโยงมากขึ้นคือ I ตัวที่3นะคะก็คือ integration ซึ่งตัว integration เนี่ยมีความสำคัญมากนะคะไม่ใช่ integration ระหว่างกระบวนการ แต่มันเป็นการ integration ทั้งใจอะค่ะเริ่มต้นด้วยการที่เข้าไป เพิ่มสัมพันธภาพให้มีมุมมองเชิงบวกนะคะแล้วก็ด้วยความจริงใจนะคะโดยใช้ศิริราช KM2 ที่เราเรียกว่า Link Share Learn ซึ่งตัวนี้จะทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างในทีมแต่ละศูนย์ จนถึงจัดเก็บเป็น knowledge asset นะคะ
ทีม CDE นะคะมีบทบาทสำคัญในการให้ความรู้และสร้างทักษะในการดูแลตนเองจัดการตนเองด้านเบาหวานนะคะหรือเรียกว่า Diabetes Self Management Education and Support นะคะซึ่งการให้ DSMES เนี่ยค่ะเป็นองค์ประกอบสำคัญของการดูแลผู้ป่วยตามมาตรฐานนะคะในการดูแลผู้ป่วยเฉพาะโรคเบาหวานนะคะทีม CDE เรามีสหสาขาวิชาชีพค่ะประกอบไปด้วยพยาบาลเภสัชกรนักโภชนาการนะคะแล้วก็นักสุขศึกษานะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยหลังจากที่เรียนจบ CDE แล้วก็จะมาหมุนเวียนการปฏิบัติหน้าที่ในการให้ DSMES นะคะที่ศูนย์เบาหวานศิริราชเป็นหลักนะคะรวมถึงจะมีสถานที่ที่มีการให้ DSMES ไม่ว่าจะเป็นตึกผู้ป่วยนอกนะคะสำหรับผู้ป่วยผู้ใหญ่นะคะก็จะเป็นที่ห้อง 209 นะคะตึกผู้ป่วยนอกชั้น 2 นะคะรวมถึงตึกเจ้าฟ้าในผู้ป่วยเด็กนะคะรวมถึงในผู้ป่วยสูติศาสตร์และผู้ป่วยที่มีภาวะแทรกซ้อนก็จะมีการให้ DSMES ทั้งรูปแบบผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกนะคะ การให้ความรู้และฝึกทักษะการจัดการตนเองด้านเบาหวานโดยทีม CDE ส่งผลให้ผู้ป่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพและทำให้ผลลัพธ์ด้านสุขภาพดีขึ้นทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นเภสัชกรโรงพยาบาลศิริราชเนาะเราก็ได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินการเพื่อให้ได้มาตรฐานวิชาชีพ คราวนี้เนื่องมาจากเภสัชกรรมเนี่ยเป็นมาตรฐานวิชาชีพเภสัชกรรมโรงพยาบาลเราก็จะมีการบริการด้านยาตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็คือเรื่องของการจัดหายา ก็จะมีกรรมการแพทย์ที่เป็นผู้ดูแลด้านนี้นะคะให้คำแนะนำในการคัดเลือกจัดหา พอเรานำยาเข้ามาแล้วเราก็มีการจัดเก็บในการจัดเก็บนี้เราก็ต้องจัดเก็บอย่างมีคุณภาพนะคะมีตู้เย็นสำหรับยาที่ต้องเก็บในตู้เย็น 2-8 องศา แล้วก็มี ตัวควบคุมอุณหภูมินะคะแล้วก็มีคำเตือนมีตัวเตือนอะลามไปถึงผู้รับผิดชอบท่านเกิดอุณหภูมิอยู่นอกช่วงก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทียาเราก็จะมีคุณภาพไม่เสื่อมคุณภาพ ในเรื่องของการขนส่งเราก็จะมีตัวควบคุมอุณหภูมิอยู่ในช่วงของ 2-8 สำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกยาอินซูลินที่ต้องเก็บในตู้เย็น มาถึงการส่งมอบยาเนื่องจากยาเบาหวานเนี่ยเป็นยาที่มีความเสี่ยงสูงถ้าเกิดผู้ป่วยได้รับยาเกินขนาดก็จะทำให้มีอันตรายต่อชีวิตเราก็ต้องมีการ ควบคุมการจ่ายยาเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนทางยานะคะก็มีมาตรฐานวิชาชีพกำกับแล้วก็ดูแลในการที่ไม่ให้มีการดำเนินการคลาดเคลื่อน ในระหว่างนี้เราก็จะมีการสนับสนุนจากทีมวิชาการนะคะให้ความรู้ทางด้านยาเบาหวานกับทั้งบุคลากรการแพทย์กับเภสัชกรเองแล้วก็มีการติดตามการใช้ยาในผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องว่าได้มีการรับใช้ยาอย่างมีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัยไม่ได้มีความคลาดเคลื่อนทางยาหรือเปล่า ในการร่วมกับศูนย์เบาหวานก็จะมีการให้คำอธิบายนำยากลับไปใช้ที่บ้าน เราก็จะมีเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ตรวจน้ำตาลในเลือดหรือในปัสสาวะสำหรับโครงการคนไข้สิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าเพื่อให้คนไข้เนี่ยได้รับยาอย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้ยานะคะ หลังจากนั้นเราก็ ทำทุกอย่างแล้วเพื่อให้เป็นมาตรฐานแต่มันก็ยังมีโอกาสพลาดเราก็จะมีเรื่องของการรายงานอุบัติการณ์ ก็จะมีการรายงานอุบัติการณ์ตามมาตรฐานเหมือนกันว่าถ้ามีความรุนแรงเกิดขึ้นต้องดำเนินการให้ได้ภายใน 6 ชั่วโมงและหลังจากนั้นก็จะมีการ ประชุมเพื่อหารือหา root cause ของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัยได้รับยาอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ปลอดภัยในการใช้ยานะคะ
ค่ะก็ในฐานะนักวิชาการโภชนาการนะคะก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้นะคะเราก็มีส่วนในการให้ความรู้ผู้ป่วยนะคะแล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเป็นการถ่ายทอดนะคะเรื่ององค์ความรู้ต่างๆนะคะเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยผู้ป่วยเบาหวานจะต้องรู้เรื่องของการนับส่วนอาหารนะคะอาหารแลกเปลี่ยนต่างๆหรือว่าการอ่านฉลากโภชนาการนะคะสำหรับผู้ป่วยนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะเพื่อที่ผู้ป่วยเขามีความต้องการอะไรเพิ่มมากขึ้นจากที่เราจัดอาหารให้ผู้ป่วยหรือเปล่าอะค่ะก็นำมาเพื่อพัฒนาค่ะแล้วก็ดำเนินการต่อไปอะค่ะ
ในแง่ของผลลัพธ์ของการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน สิ่งที่สำคัญนะคะ เราก็จะดูเรื่องของ glycemic control เป็นหลัก ซึ่ง glycemic control ก็ดูโดย hemoglobin A1C ตามเป้าของสรพก็คือควรจะมีผู้ป่วยเนี่ยมากกว่า40%ที่ได้ hemoglobin A1C เนี่ยน้อยกว่า 7%ซึ่งในภาพรวมของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะสำหรับผู้ป่วยผู้ใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ร้อยละ 51 เนี่ยได้ตามเป้าก็คือมีฮีโมโกลบิน A1C น้อยกว่า 7%ซึ่งถ้าเราเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเราก็จะใกล้เคียงกับประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมี report ว่า ผู้ป่วยร้อยละ 53 เนี่ยมี glycemic control ได้ตาม target ทีนี้ถ้ามาพูดถึงผู้ป่วยเด็กและวัยรุ่นนะคะ ผู้ป่วยเด็กและวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 ซึ่งก็ต้องบอกว่าการควบคุมเนี่ยยากกว่าเบาหวานชนิดที่ 2 อย่างมากเลย เพราะฉะนั้นตามเป้าที่สรพตั้งไว้ว่าควรจะมี A1C น้อยกว่า 7%เกินร้อยละ 40 เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรายังทำได้ไม่ถึงเป้าอะนะคะ ในแง่ของความสำเร็จนะคะว่าปัจจัยอะไรทำให้เรามีความสำเร็จ แล้วก็ได้รับการรับรองจาก DSC ก็ต้องบอกว่าคงเป็นเพราะว่าเรามีความเป็นศิริราช 1. เราให้ความสำคัญกับผู้ป่วยเป็นหลักนะคะ 2. เรามีการทำงานเป็นทีม เราโชคดีมากเลยว่าในช่วงเวลาของการที่เราจะตั้งแต่เริ่มทำงานมาแล้วก็พัฒนาระบบต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้รับการรับรองเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนคำแนะนำความร่วมมือจากทีมนำระดับคณะนะคะจากระดับโรงพยาบาล ทีมพัฒนาคุณภาพ ทีมศิริราช Center of Excellence ฝ่ายการพยาบาล ฝ่ายเภสัชฝ่ายโภชนาการ แล้วก็ฝ่าย ภาควิชาต่างๆ รวมทั้ง care team ต่างๆ ก็ต้องบอกว่าการที่เราทำงานเป็นทีมเนี่ยค่ะ แล้วเรามีการหาจุดบกพร่องของเรา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราโชคดีที่เรามีศูนย์เบาหวานศิริราชที่เป็นศูนย์กลางคอยประสานงานต่างๆ แล้วก็มีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาระบบต่างๆค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ ทำกันมาเยอะมากแล้วเนี่ยเรายังต้องทำกันต่อนะคะเพราะว่าเนื่องจากเบาหวานมีจำนวนมากนะคะในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเนี่ยเรายังต้องการวิวัฒนาการในด้านต่างๆเพื่อทำให้การ screening เรื่องของภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำ AI สำหรับดูแลเท้าหรือว่าการ report โดยใช้แอปพลิเคชันนะคะเป็นสิ่งที่เรายังต้องการทำต่อไป นะคะ ในเรื่องของ Diabetes Educator ตอนนี้เรามีการ train Certified Diabetes Educator ของศิริราช แต่จำนวนคนเรายังน้อย ยัง train ได้ไม่มากพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังคงต้องมีการดูแลติดตามเพื่อส่งเสริมให้ที่อื่นสามารถให้คำปรึกษาสำหรับคนที่เป็นเบาหวานได้ เหมือนกับ Diabetes Educator ของเรา เราไม่ได้ต้องการสอน เราต้องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่จะเป็นต้นแบบสำหรับ ที่อื่นมาดูว่า เรามีการช่วยให้คนไข้เบาหวานมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างไรนะคะ และในด้าน Research เรามีการลงทะเบียนผู้ป่วยเบาหวานหลายพันคน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถ้าเราติดตามไปเรื่อยๆ เราจะสามารถเปลี่ยน แนวทางการ ดูแลคนไข้เบาหวานให้เป็นบริบทของประเทศไทย ในปัจจุบันการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเรายังใช้ตามของอเมริกาของต่างประเทศอยู่ ถ้าเรามีcohort คนไข้เบาหวานที่ติดตามหลาย ๆ ปีอย่างเงี้ย เราสามารถปรับเปลี่ยนให้การดูแลเบาหวานเป็นไปตามบริบทของคนไทย ซึ่งทั้งหมดนี้จะตอบวิสัยทัศน์ของศูนย์เบาหวานก็คือเราต้องการเป็นต้นแบบการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ให้มีสุขภาวะที่ดีค่ะ